ตั้งแต่หลายเดือนแล้วไงหลายเดือนแล้วจริงๆมันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะอันนี้คือข่าวออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะจ๊ะข่าวออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะอ่ะถ้าเป็นสินเชื่อ promise รวมไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นสินเชื่ออันนี้เอาพูดถึงการรวมหนี้ก่อนรวมหนี้เนี่ยมันเป็นการรวมหนี้ของ เขาเรียกว่าการรวมหนี้ของ ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่คือบ้านกับบัตรเครดิตถ้าพวกสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าพวกบัตรเครดิตอันนั้นเราก็ต้องดอกเบี้ยเท่าเดิมต่อไปนะจ๊ะอันนี้เราก็ต้องดอกเบี้ยเท่าเดิมต่อไปเดี๋ยวโค้ชมีคลิปนะโค้ชทำคลิปไว้ให้อยู่เรื่องของการปลดหนี้บัตรเครดิตนะคะปลดหนี้บัตรเครดิตมีอยู่นะคะอ่ะ มีใครถามอะไรอีกเริ่มต้นยังไงคะการรวมหนี้เข้าไปคุยกับแบงค์ค่ะเข้าไปคุยกับแบงค์นะคะหนี้บ้านกับเงินอะไรนะคะเงินเทอร์โบคืออะไรคะ หนี้บ้านกับเงินเทอม คืออะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้โค้ชอีกนิดนึง นะคะคุณอะไรนะคุณนินนิธินินิอะไรเนี่ยค่ะอ่ะหลายธนาคารอ่ะโอเคมาเงินเดือน 19,000หนี้2 ล้านทำไงโอ้โห โอ้หนักอยู่นะหนักอยู่นั้นค่อยๆค่อยๆแก้ค่ะหนึ่งเลยนะคะคนเป็นหนี้เดี๋ยวโค้ชเข้าให้ mindset ก่อนสำหรับคนเป็นหนี้นะ หนึ่งเลยตั้งสติ ตั้งสติเพราะว่าสมมุติว่าเราเกิดแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามกับชีวิตของเราสิ่งสำคัญเลยหนึ่งคือตั้งสติก่อน ตั้งสติปุ๊บ แล้วไม่คิดวนคิดเวียนไม่คิดว่าทำไมฉันถึงเป็นหนี้ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันทำไมฉันถึงถ้าเรามัวแต่คิดใช่ไหมคะ เราจะไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้อันนี้คือเรื่องจริงนะเราจะไม่สามารถปลดหนี้ได้มันจะไม่มีหนทางที่ทำให้เราปลดหนี้ได้และเราจะยิ่งเครียดค่ะยิ่งเครียดยิ่งหาทางออกไม่เจออันนี้คือเรื่องจริงนะยิ่งเครียดยิ่งหาทางออกไม่เจอเพราะโค้ชเคยเป็นมาก่อนยิ่งเครียดยิ่งหาทางออกไม่เจอคิดจนสมองบวมปวดหัวแต่ถ้าเรานิ่งก่อนนิ่งตั้งสติ สิ่งสำคัญคือให้เราจิตนิ่งตั้งสติแล้วค่อยๆแก้ค่ะเดี๋ยวมันจะมีทางออกให้เราแก้ไขสำหรับเรื่องของการเป็นหนี้เดี๋ยวเราจะ แก้ได้แล้วค่อยๆปลดไปค่อยๆปลดไป พอเราปลดได้ เดี๋ยวเราจะปลดแอกชีวิตของตัวเราเองได้นะคะค่อยๆปลดหนี้จากส่วนเกินของรถที่ถูกยึดค่ะหนี้จากส่วนเกินของรถที่ถูกยึดอ๋อใช่ถ้าสมมติว่าใครโดนยึดรถใช่ป่ะคะถ้าไปขายท้องตลาดแล้วเนี่ยมันจะมีผู้คนสนใจเรื่องนี้เยอะจริงใช่ค่ะเยอะจริงเพราะคนเป็นหนี้เยอะเรื่องนี้เนาะหนี้ไฟแนนซ์รถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคะหนี้ไฟแนนซ์รถมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้เราก็ต้องไอ้นี่ต่อไปแต่การรวมหนี้คือการรวมหนี้ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก็คือหนี้บ้านให้ดอกเบี้ยเท่าเดิมให้ดอกเบี้ยเท่ากันนะคะอ่ะ หนูเป็นหนี้บ้านโอเคหนี้บ้านได้ค่ะถ้าเป็นหนี้บ้านบวกกับบัตรเครดิตเอาบัตรเครดิตมารวมกันเป็นใบเดียวเป็นใบเดียวมันจะมีรวมธนาคารเป็นธนาคารเดียวกัน2คือธนาคารที่เป็นธนาคารต่างธนาคารกันแล้วก็อันที่3คือต่างธนาคาร หลากหลายธนาคารเลยแล้วก็เอามารวมเป็นธนาคารใหม่ เป็นธนาคารใหม่จะมีทั้งหมด3อย่างในเรื่องของการรวมหนี้นะคะนี่คือเรื่องของการรวมหนี้แล้วก็อีกอันนึงที่ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยเหลือก็คือเรื่องของได้ค่ะเดี๋ยวเอาลิงก์ให้นะคะ ก็คือเรื่องของการรีไฟแนนซ์อันนี้ทุกคนคือเข้าใจอยู่แล้วเรื่องของการรีไฟแนนซ์ถูกไหมการรีไฟแนนซ์คือการ เปลี่ยนจาก หมายถึงปรับโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างหนี้เลยการรีไฟแนนซ์คือการปรับโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ที่ทำให้เราอ่ะจากอันเดิมแต่เราต้องดูดอกเบี้ยด้วยนะว่าดอกเบี้ยเนี่ย เป็นยังไงอันนี้คือการรีไฟแนนซ์ใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้สินเชื่อเมื่อกี้ที่ไม่เกี่ยวกับก้อนใหญ่คือไม่เกี่ยวกับการรวมหนี้แล้วนะการรีไฟแนนซ์คือการที่เราเข้าไปคุยกับแบงก์แล้วขอรีไฟแนนซ์แต่ส่วนใหญ่แล้วนะรีไฟแนนซ์ต้อง3ปี ต้อง3ปีนะจ๊ะรีไฟแนนซ์ต้อง3ปีเพราะไม่งั้นเราจะอาจจะโดนเรื่องของค่าปรับที่เราจะปรับเรื่องของการเปลี่ยนโครงสร้างถ้าเป็นแบงก์เดียวกันไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นต่างแบงก์ที่เป็นการรีไฟแนนซ์อาจจะมีเสีย